สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอการดูแลผู้ป่วยเด็กที่ใส่สายสวนกระเพาะอาหาร หรือ Gastrostomy Tube ที่บ้าน เพื่อให้ผู้ดูแลสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากในปัจจุบันมีผู้ป่วยเด็กจำนวนมากที่ได้รับการใส่สายสวนกระเพาะอาหาร สายสวนกระเพาะอาหารคือสายที่ใส่ไปในกระเพาะอาหาร โดยที่ปลายสายอยู่ผนังหน้าท้อง เพื่อเป็นทางไว้สำหรับให้อาหารในผู้ป่วยที่ไม่สามารถรับประทานเองทางปากได้ หรือรับประทานได้แต่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยมีความจำเป็นต้องใส่สายให้อาหารเป็นเวลานานมากกว่า 2 เดือนขึ้นไปค่ะ วิธีการใส่สายสวนกระเพาะอาหารมี 2 วิธี วิธีที่ 1 คือ การใส่สายเข้าสู่กระเพาะอาหาร โดยการผ่าตัดทางหน้าท้อง ทำโดยศัลยแพทย์ และต้องดมยาสลบ วิธีที่ 2 คือ การใส่สายเข้าสู่กระเพาะอาหาร โดยใช้เข็มเจาะผ่านผิวหนัง ร่วมกับใช้กล้องส่องทางเดินอาหาร วิธีนี้เรียกว่า Percutaneous Endoscopic Gastrostomy หรือ PEG เป็นวิธีที่ง่าย สะดวก ใช้เวลาสั้นกว่า ไม่ต้องผ่าตัดเปิดช่องท้อง จึงไม่มีแผลผ่าตัดที่หน้าท้อง ในกรณีผู้ป่วยเด็กยังจำเป็นต้องดมยาสลบ สายสวนกระเพาะอาหารมี 2 ประเภท ชนิดลูกโป่งสายยาว เป็นสายสวนที่อยู่ในกระเพาะอาหาร โดยมีลูกโป่งเป็นตัวป้องกันภายในกระเพาะ และมีแป้นด้านบนผิวหนัง โดยทั่วไปการทำให้ลูกโป่งโป่งตึง ทำได้โดยการบรรจุน้ำประมาณ 5-10 ซีซีในเด็ก และ 10-20 ซีซีในผู้ใหญ่ ไม่ควรบรรจุด้วยลม บางกรณีอาจใช้สายสวนกระเพาะปัสสาวะ Foley Catheter มาดัดแปลงแทนก็ได้ เนื่องจากสายมีลูกโป่งคล้ายกัน ราคาถูกกว่า แต่สายไม่คงทน และอายุการใช้งานสั้นกว่า ไม่มีแป้นที่ผิวหนัง อีกทั้งรูเปิดที่ปลายสายสวนมีขนาดเล็ก อาจจะอุดตันได้ง่าย สายสวนกระเพาะอาหารชนิดระดับผิวหนัง สายสวนกระเพาะอาหารที่สามารถแยกสายสวนให้อาหารออกจากสายสวนที่อยู่ในกระเพาะอาหาร จึงมีเพียงแป้นอยู่ที่ระดับผิวหนังคล้ายกระดุม ไม่มีสายยาวเกะกะที่หน้าท้อง ทำให้สะดวกในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน เวลาให้อาหารจึงนำสายสวนให้อาหารมาต่อเข้ากับแป้นหน้าท้อง โดยให้ขีดดำบนแป้นและที่ตัวต่อของสายให้อาหารตรงกันก่อน แล้วหมุนล็อกสายตามเข็มนาฬิกา จนรู้สึกฝืดมือ ไม่เกิน3 ใน 4 ของวง หลังให้อาหารเสร็จ เวลาถอดสายให้อาหาร ให้หมุนในทิศตรงข้าม จนขีดดำบนแป้นและที่ตัวต่อของสายให้อาหารตรงกันก่อน แล้วจึงถอดสายออกได้ การจัดท่าผู้ป่วยขณะให้อาหาร ก่อนให้อาหารทางสายสวนกระเพาะอาหาร ควรจัดท่าผู้ป่วยขณะให้อาหารให้เหมาะสม โดยให้ผู้ป่วยนอนศีรษะสูง 30-45 องศา หรือให้นั่งเก้าอี้ หรือพิงเตียง และควรให้อยู่ในท่าศีรษะสูง หลังให้อาหารเสร็จอย่างน้อย 30-60 นาที วิธีการให้อาหารทางสายสวนกระเพาะอาหาร มี 3 วิธี ควรเลือกวิธีให้เหมาะสมกับผู้ป่วย ได้แก่ 1. การให้อาหารแบบให้ปริมาณทั้งหมดในเวลาสั้นๆ โดยทั่วไปในแต่ละมื้อใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที มีวิธีการให้ดังนี้ ล้างมือให้สะอาด แล้วเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม นำกระบอกฉีดยาต่อเข้ากับช่องให้อาหารตรงปลายสายสวนกระเพาะ ตรวจสอบปริมาณอาหารที่เหลือค้างอยู่ในกระเพาะก่อนให้อาหารมื้อใหม่ เริ่มต้นให้อาหารโดยการพับสายให้อาหาร เพื่อป้องกันอาหารเก่าไหลย้อนออกมา หลังจากนั้นเทอาหารเหลวใส่กระบอกฉีดยา ซึ่งปลดลูกสูบออกแล้วในปริมาณที่ต้องการ ปล่อยสายอาหารที่หักพับ อาหารจะไหลเข้าไปในกระเพาะอาหาร ปรับอัตราการไหลของอาหาร โดยการจัดตำแหน่งของกระบอกฉีดยาให้ตั้งตรงกับสายให้อาหาร และยกสูง อาหารจะไหลเร็ว และเมื่อจัดกระบอกฉีดยาให้เอียงต่ำลง อาหารจะไหลช้าลง การเติมอาหารเพิ่มในกระบอกฉีดยา ควรเติมเมื่ออาหารเหลืออย่างน้อยประมาณ 5-10 ซีซี ระวังอย่าให้อาหารหมดจนกระบอกว่างเปล่า เพราะจะทำให้ลมเข้ากระเพาะผู้ป่วยทำให้ท้องอืด เมื่อให้อาหารครบถ้วนตามปริมาณที่ต้องการแล้ว ให้น้ำตามอย่างน้อย 20-30 ซีซี ในเด็กทารก 10-20 ซีซี โดยผู้ป่วยที่แพทย์จำกัดน้ำดื่มควรปรึกษาแพทย์ ปลดกระบอกฉีดยาออก แล้วปิดสายสวนกระเพาะอาหารให้เรียบร้อย 2. การให้อาหารแบบหยดช้าๆเป็นมื้อๆ วิธีการนี้ใช้ชุดให้อาหารที่ประกอบด้วยถุงต่อกับสายที่มีตัวหนีบหรือแคลมป์ ซึ่งสามารถปรับอัตราการไหลของอาหารหรือนมเป็นจำนวนหยดตามที่ต้องการ วิธีนี้สามารถให้อาหารแต่ละมื้อนานประมาณ 1-2 ชั่วโมง มีวิธีการให้ดังนี้ ตรวจสอบปริมาณอาหารที่เหลือค้างอยู่ในกระเพาะก่อนให้อาหารมื้อใหม่ เริ่มให้อาหารมื้อใหม่ โดยเทอาหารใส่ถุงให้เรียบร้อย แขวนถุงสูงจากตัวผู้ป่วย แล้วเปิดตัวหนีบของชุดให้อาหาร เมื่ออาหารไหลเข้าไปแทนที่ลมในสายแล้ว ต่อสายจากถุงเข้ากับสายสวนกระเพาะ แล้วปรับตัวหนีบเพื่อปรับหยดตามต้องการ ให้อาหารจนครบปริมาณ ควรระวังอย่าให้ลมในสายเข้าไปในกระเพาะอาหาร เมื่ออาหารใกล้จะหมด ปิดตัวหนีบของชุดให้อาหาร เติมน้ำในถุงอย่างน้อย 20-30 ซีซี แล้วเปิดตัวหนีบ เพื่อให้น้ำไหลเข้าไปในกระเพาะ เมื่อน้ำหมด ปิดตัวหนีบแล้วปลดสายของถุงออก แล้วปิดสายสวนกระเพาะให้เรียบร้อย 3. การให้อาหารแบบหยดช้าๆอย่างต่อเนื่อง วิธีการนี้จะต้องใช้เครื่องควบคุมอัตราการไหลของอาหาร อาหารจะหยดช้าๆ ตามอัตราที่กำหนดอย่างแม่นยำและต่อเนื่อง ตรวจสอบปริมาณอาหารที่เหลือค้างอยู่ในกระเพาะก่อนให้อาหารมื้อใหม่ เทอาหารใส่ถุงให้เรียบร้อย นำสายจากถุงใส่อาหารต่อเข้ากับเครื่องควบคุมอัตราการไหลของอาหาร แล้วต่อสายจากเครื่องเข้ากับสายสวนกระเพาะ และเปิดตัวหนีบของชุดให้อาหาร เปิดเครื่องควบคุมอัตราการไหลของอาหาร และกำหนดอัตราการไหลตามต้องการ เมื่อให้อาหารครบถ้วนตามปริมาณที่กำหนด ปิดเครื่องควบคุม แล้วให้น้ำตามอย่างน้อย 20-30 ซีซี ปลดสายของถุงออก แล้วปิดสายสวนกระเพาะให้เรียบร้อย การทำความสะอาดแผลสายสวนกระเพาะอาหาร อุปกรณ์สำหรับทำแผล ไม้พันสำลีก้านยาวชนิดปลอดเชื้อ น้ำเกลือสำหรับทำแผล พลาสเตอร์ ผ้าก๊อซ ภาชนะสำหรับทิ้งขยะ ขั้นตอนในการทำแผล ล้างมือให้สะอาด แกะผ้าก๊อซพันแผลออก หมุนตัวสายสวนกระเพาะ 360 องศาทุกครั้งก่อนทำแผล เพื่อป้องกันเนื้อเยื่อรอบๆรูเปิดยึดติดกับสายสวนกระเพาะ ล้างมือซ้ำอีกครั้ง ควรทำความสะอาดแผลทุกวันวันละ 1-2 ครั้งหลังอาบน้ำ เปิดซองไม้พันสำลีก้านยาว แล้วเทน้ำเกลือสำหรับทำแผลในปริมาณพอเหมาะด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ เช็ดแผลใต้แป้น ลักษณะวนไปในทางเดียวกันจนสะอาด ไม่เช็ดย้อนกลับไปมา หลังจากนั้นเช็ดทำความสะอาดบริเวณแป้นและสายจนสะอาด จากนั้นพันผ้าก๊อซรอบแผล โดยจับผ้าก๊อซบริเวณมุม แล้วสอดเข้าไปใต้แป้น พันแผลลักษณะดังรูปให้กระชับ เพื่อไม่ให้เกิดการดึงรั้งของสาย สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการนำเสนอการดูแลในเบื้องต้น แต่พบว่าอาจเกิดปัญหาหรือภาวะแทรกซ้อนได้ ซึ่งสามารถศึกษาวิธีการดูแลได้ในคลิปวิดีโอเรื่อง ปัญหาและข้อควรระวังในการดูแลผู้ป่วยเด็กที่ใส่สายสวนกระเพาะอาหารที่บ้าน